นะคะ เห็นบ่พี่น้องการรอคอยของแจงเบิ่งดูล่ะคะ พี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูใหญ่ค่ะเพื่อนๆเห็ดกอยักษ์นะคะ นี่ เห็ดกอยักษ์ใหญ่มาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะกะเป็น ตอนเที่ยงของวันเสาร์ ทางอเมริการัฐวอชิงตันเด้อค่ะเด้อจ้ามื้อนี้สาวแจงคนภูเวียงขอนแก่นเนาะค่ะเนาะจ้ากสิพาเพื่อนๆมาเลาะเบิ่งเห็ดแถวบ้านแจงเด้อค่ะเด้อจ้าที่จริงอ่ะแจงเลาะแล้วแล้วแจงก็พ้อเห็ดที่ว่าแจงอยากพ้อแล้วค่ะไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าแจงอ่ะอยากพ้อเห็ดอีหยังค่ะอันนี้เป็นถังปุ๋ยหมักของแจงเด้อค่ะ เบิ่งดูล่ะคะเขาอยากเกิดค่ะต้น มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะออกมาจากถังปุ๋ยหมักค่ะ จ้า ลอดพ้นสายตาน้องกวางไปได้จังไดก็บ่รู้ <laughs> จ้ะ ไปค่ะไป เพื่อน อันนี้นี่เห็ด เผึ้งเนยเด้อค่ะแจงบ่เก็บเด้อค่ะ แจงปล่อยให้เขาแพร่ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับบ้านแจงเองเนาะค่ะเนาะ แจงอยากให้เขาแพร่แล้วเกิดหลายๆค่ะเกิดหลายๆ เนี่ยค่ะ อุ้ยดอกบางใหญ่ค่ะเพื่อนๆอันนี้นี่เขาเฒ่าเด้อค่ะ แจงก็เพิ่งสิเห็นมื้อนี้ว่าเขาลักเกิด เนี่ยค่ะแล้วก็ ทางไหนก็มีเด้อค่ะเฒ่าแล้วเนี่ยค่ะบ่ไกลจากนี้แล้วก็เมื่อวานนี่แจงก็ได้เก็บเห็ดเผิ่งค้ามค่ะ อยู่หม้องหันนะคะที่แจงไลฟ์สดนะคะจ้า ก็ได้หลายค่ะ แก่ก็หลายที่ว่ายังอ่อนอยู่ก็หลายค่ะจ้าเพื่อนๆแจงก็บ่เก็บหมดค่ะเพราะว่าแจงจงไว้เนาะค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆแจงก็เลาะแถวนี้ล่ะนี่ล่ะ วันนี้แจงพ้อเห็ดที่แจงอยากพ้อค่ะเพื่อนๆไปค่ะไปเบิ่งนำกันกับแจงเนาะค่ะเนาะจ้า เพื่อนเห็นบ่นั่นนะ อีหยังเหลืองๆนั่นนะ นะคะ เห็นบ่ พี่น้องการรอคอยของแจงเบิ่งดูล่ะคะ พี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูใหญ่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะเด้อแป๊บหนึ่งแจงใส่เบิ่งอีกดอกหนึ่งค่ะ ถ้าบ่เลาะก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะแจงก็มีแต่ว่าโอ้ยทางอื่นได้เก็บเห็ดมันปูแล้ว ไอ้เป็นหยังเห็ดมันปูบ้านแจงคือบ่ออกแจงก็มีแต่จ่ม พี่น้องมึงดูล่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะมาค่ะเฮามาเก็บกันค่ะจ้า เอามาค่ะเพื่อนๆเฮามาเก็บค่ะอุ้ยดีใจแฮง เพื่อนๆเกือบตัวนี้ เกือบมาเลาะซาค่ะ เห็ดมันปูใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้เฮาก็ปิดไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดไว้ ขอบคุณ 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 เนี่ยค่ะ มาเก็บอีกดอกหนึ่ง ดีใจแฮง เห็ดบ้านแจงนี่น่ารักแท้ๆค่ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เพื่อนๆ เบิ่งดูล่ะ กำลังสวยๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปหาอีกค่ะ มันต้องมีอีกล่ะค่ะ ต้องมีอีก ส่วนอันนี้เฮาก็ปิดไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เบิ่งเห็ดดอกนี้ดูล่ะ เป็นหนาแหล่ๆค่ะ แจงก็บ่ฮู้คือกันเด้อว่าเป็นเห็ดอีหยังจ้ะ ดอกเขาใหญ่ดีๆจ้ะ ไปค่ะ เก็บเห็ดอยู่บ้านเจ้าของนี่มีความสุขแท้ๆเด้อค่ะ อันนี้นี่ เพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดเข่าเด้อค่ะ เห็ดเข่าหรือว่าเห็ดก้นครกเนาะค่ะ เพื่อนๆที่อยู่อเมริกาก็สิฮู้แล้วล่ะเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเก็บเห็ดซุปีค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ แจงคิดว่าเขายังอ่อนอยู่ แจงว่าสิเอาจ้ะ จ้า จ้ะเพื่อนๆ หวังว่าเขาสิยังอ่อนอยู่เนาะ หวังว่านะคะ โอ้ เดี๋ยวเด้อ คือทรงมีแมงกินแล้วเนาะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยค่ะ อันนี้เด้อค่ะ ได้อยู่ อู้ นี่ล่ะ เห็ดนี่ล่ะ แจงอยากเก็บ เพราะว่าเห็ดเผิ้งอะ แจงบ่เก็บแล้วค่ะ แจงปล่อยให้เขาแพร่เชื้อเนาะค่ะเนาะ แพร่สปอร์ไหมคะ โอ้ย เว้าไทยกับเว้าผิดเว้าถูกเนาะแจง จ้ะ ไปค่ะ เพื่อนจ๋า แจงให้ดูนี่ อันนี้เป็นเห็ดกอ เห็ดกอยักษ์นะคะ นี่ เห็ดกอยักษ์ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ นี่แหละที่แจงไม่กล้ากิน เพราะว่าเขาดอกใหญ่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมีคู่เหมือนนะคะ เห็ดกอยักษ์ใหญ่มากเพื่อนๆ เอาไว้นี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็กำลังขึ้นค่ะ ไข่เขากำลังขึ้น อันนี้ก็แก่แล้ว เพื่อนๆ แจงกับพ้อเห็ดเข่าค่ะ เห็ดเข่าหรือว่าเห็ดก้นครกเด้อค่ะ เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้ว ปล่อยเขาไว้นี่แล้วเนาะ อันนั้นคิดว่าแม่นแล้ว มีสัตว์มาดูดเข้าไปค่ะ แล้วแจงกับพ้อ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อู้ ดอกใหญ่แฮง แจงอะอยากเก็บเห็ดอันนี้ล่ะ แต่ว่าแจงกะคาไปวนแต่หม่องอื่นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เลาะแถวบ้านเจ้าของเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปล่อยไว้เนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้วจ้า เพื่อนจ๋า มาเบิ่งผลงานแจงเด้อค่ะ <laughs> จากที่ว่าตื่นเต้นว่าซั่น ย่างจะว่าขาอ่อนแอแล <laughs> พ้อเห็ดมันปู มันปูใหญ่อยู่สองดอกค่ะ จ้า แล้วก็พ้อเห็ดคก เห็ดก้นคกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดก้นคก หรือว่าเห็ดเขานะคะ ที่ทันได้เฒ่าอะเนาะ ดอกหนึ่ง แต่ว่าที่เฒ่าแล้วก็พ้อหลายดอกค่ะ แล้วก็พ้อเห็ดกอดอกบักใหญ่หลายดอก หังบ่ได้ถ่าย ส่วนอันนี้ค่ะ นี่ ยังสงสัยอยู่ว่าเห็ดอีหยังนี่ อันนี้นี่ เก็บมานี่บ่แม่นว่าสิกินเด้ค่ะ สะออนแล้วก็เอามาศึกษาเบิ่งก่อนค่ะ ว่ามันกินได้บ่ อันนี้คือกัน มันแม่นอันอีหยังเกาะ เห็ดอัน อีหยังเกาะ ลืมชื่อ ฮันนี่อีหยังนะ ฮันนี่ ฮันนี่นี่ล่ะ ลืม ลืม ลืม
Surprise video guest.
ฮัลโหล
Maybe not.
ฮัลโหล
<laughs> Maybe not.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Come, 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 come.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sniff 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 เช็ค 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 ลูกสาวค่ะ ฮัลโหล หนูชื่อบีบีนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ่สนใจอีหยังทั้งสิ้นแล้ว เบิ่งดูล่ะค่ะ ลูกสาว ซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ พี่น้องจ๋า แจงกะเนาะค่ะเนาะ ชีวิตอยู่ในป่ากะพอได้มีเห็ดล่ะค่ะ มีเห็ดเป็นหมู่ แล้วกะมีสัตว์ค่ะ มีกระรอกกระแต น้องเก้งน้องกวางเป็นหมู่ค่ะ แต่ว่าที่บ่อยากให้เป็นหมู่คือหมีเด้อค่ะเด้อ หมีนี่บ่อยากพ้ออีกแล้วค่ะ ย้านจ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆ ชาวยูทูบนำกัน แล้วก็ท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ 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 โอ้ย เยลโลแจ็คเก็ตค่ะพี่น้อง มาตอมมือแจง ไปเถาะ บอ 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 เป็นหมู่กัน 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 ฉันเปิดบทสวดมนต์ให้เธอฟังซุมื้อนะ <laughs> ค่ะ นั่นล่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอให้เพื่อนๆ สุขคนเด้อค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู มีความสุข สุขภาพดี ร่ำรวยสำเร็จเด้อค่ะ ร่ำรวยสู่คน ร่ำรวยกันทั่วหน้าเนาะค่ะเนาะ รวยทั้งทรัพย์ภายนอกและรวยทั้งทรัพย์ภายในนะคะ เอาซุอย่างค่ะ เอาซุอย่าง รับซุอย่าง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย